มาดูในส่วนของวัตถุดิบนะครับ จะมีเป็นปลาดุกฮะผมซื้อไปจาก รถกับข้าวนะฮะพริกแดงจินดาครับ มีใบมะกรูดครับ มีโหระพาครับ แล้วก็มีแป้งชุบทอดครับ มีมะเขือเปราะฮะ แล้วก็มีพริกแกงครับ แล้วก็มีในส่วนของกะทิฮะผมใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ เราเริ่มจากทอดปลานะฮะผมจะใส่ในส่วนของแป้งชุบทอดลงไปก่อนนะฮะ ผสมให้เข้ากันนะครับกับน้ำมันแล้วก็ตามด้วย เนื้อปลาดุกนะครับ แป้งชุบทอดจะทำให้ในส่วนของการทอดเนี่ยปลาจะไม่ติดกระทะนะฮะ แล้วก็มาตามด้วยในส่วนของผักนะฮะ ใบมะกรูดแล้วก็โหระพานะครับ แล้วก็พริกแดงจินดาก็ผ่ากลางนะฮะ ส่วนมะเขือเปราะนะฮะ ใส่น้ำแล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะฮะ เกลือป่นนี่จะช่วยให้ในส่วนของมะเขือเนี่ย ผ่ามาแล้วมันจะไม่ดำนะครับ นี่ครับปลาจะไม่ติดกระทะนะฮะ นะครับปลาดุกจะไม่ค่อยสดนะฮะเพราะว่าผมซื้อจากรถกับข้าวนะฮะ ถ้าสดเนี่ยทอดออกมาชิ้นจะสวยจะสีจะไม่ค้ำเท่าไหร่นะฮะ คราวนี้มาแกงนะครับ ใส่หัวกะทิลงไปนะครับด้านบนของกะทิกล่องนะฮะแล้วก็ตามด้วยพริกแกงครับ ผสมพริกแกงกับกะทินะฮะ คนให้ในส่วนของกะทิเนี่ยแตกมันนะฮะ ถ้าแห้งก็ เพิ่มในส่วนของหัวกะทิเพิ่มนะฮะ ผัดต่อไปจนในส่วนของกะทิแตกมันแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะทิส่วนที่เหลือนะฮะ ปรุงรสชาติด้วยรสดีครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะฮะที่สำคัญนะครับ ผมใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะฮะแนะนำเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ จะได้รสชาติที่กลมกล่อมเพิ่มความหอมด้วย ซีอิ๊วขาวแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะครับ ใส่ใบมะกรูดกับพริกแดงจินดาครับ พอเริ่มเดือดใช่ไหมครับก็ตามด้วยมะเขือเปราะฮะ มะเขือเปราะนี่ผมจะต้มไม่นานนะครับ ต้มพอให้มันผมต้มเนี่ยอยู่ประมาณสัก5 ถึงไม่เกิน10 นาทีนะครับ เพราะว่าความร้อนจะทำให้ในส่วนของมะเขือเนี่ยมันจะสุกไปในตัวนะฮะความระอุนะฮะเวลาถ้าเรายังไม่รีบทานนะฮะ เราจะได้ความกรอบของมะเขือนะฮะ นี่ครับเสร็จแล้วฮะ แล้วก็ตามด้วยโหระพาเลยครับ คน ผสมให้เข้ากันนะฮะเป็นอันเสร็จครับ พร้อมตักเสิร์ฟแล้วครับ วิธีเสิร์ฟนะฮะ ก็ นำในส่วนของปลาดุกเนี่ยใส่ถ้วยนะครับ คล้ายๆเสิร์ฟแบบแกงส้มนะฮะ เสิร์ฟเป็นถ้วยๆไปนะครับ นี่ครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ โรยหน้าด้วยเนื้อปลาดุกสัก1ชิ้นนะฮะ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ